สวัสดีครับ เอ่อ ใครอ่ะ
ตอนแรกๆก็ช่องอมหิตใช่ไหมมันก็โอเคอยู่นะเราก็ดูอยู่
น้องโอ๊ต มา มาแต่หัววันเลยฟังลูกพี่ไปแล้ว
แต่หลังๆมานี่ผมไม่ดูเลยไอ้สามช่องนี้ผมไม่ดูเลย
ได้ยินค่ะ
ถีบหนีเลย
แต่ดัง
<laughs> ไม่ดู ไม่ใช่ดูไปแล้วมันของขึ้นน่ะดูไปแล้วมัน
แต่มืดมากอ๋อ
มันก็เห็นเห็นอยู่ใช่ไหมกลุ่มยูทูบเบอร์อะไรก็อยู่ที่บ้านหน้าบ้านอะไรก็ถ่าย
อยู่หน้าบ้านนะครับ คุยในบ้านไม่ได้ครับเสียงดัง
ให้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่เวลามันไปออกสื่อออกข่าวดูดิ
พอดีเพิ่งกลับจากทำงาน
อืม ไอ้บาง เป็ดบางจำพวกก็นะ พอเขาไปวังเยี่ยมเขาจะไปปรับพื้นที่ปรับ
โอเคไหม
ที่นาที่ไร่จะทำ
มืดมีไฟดวงเดียวครับ
อ่ะถึงฤดูปลูก ข้าวปลูกพืชใช่ไหม
เดี๋ยวจะแอบเปิดอีก
ไม่จะหาว่าเขาหนีไปนู่นไปนี่หนีไป
เอาไว้ StreamYard กันนะครับ
ข้ามฟากไปลาวมั่ง
ก็ ฟังคร่าวๆมาแล้วนะครับ
นะเห็นเขายัดกระเป๋าใส่เสื้อผ้าเดินทางมันก็ว่ายัดเงินหอบเงินจะหนีไปลาว
ประเด็นร้อน ไม่ใช่ประเด็นร้อนหรอกก็ ขึ้นมาคุยกัน StreamYard นะครับ
โอ้พวกนี้
เรื่องมันเกิดมานานแล้วแหละ ที่ว่าชายสองคนนะนะ
ถ้าเขาจะหนีจริงๆอ่ะเขาจะไลฟ์สดเขาจะนะถ่ายสด
ที่ว่ามีคนเห็นขับ
ถ่ายทอดสดให้พวกมึงดูทำหาอะไร
มอเตอร์ไซค์เข้าไปในหมู่บ้าน
สมองแม่งกินแต่ก้าง
ก็เห็นคล้ายๆกับว่า
<laughs> กินแต่ก้างปลาทูก็เป็นอย่างนั้นเลย
อุ้มน้องอะนะ อุ้มเด็กไม่ใช่อุ้มน้องอุ้มเด็ก
หัดกินหัวปลาทูมั่ง อืม และอีกอย่างน่ะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะที่เขา
ให้เด็กนั่งตรงกลางอะนะครับ
เผยแพร่หรือว่า
อันนี้ก็
ทำกิจกรรมอะไรต่างๆมันก็เห็นอยู่
บางคนก็อาจจะไม่ได้
ถามว่ามึงมีหูมีตามันไม่บ้างไหมเนี่ย
ทันข่าวไม่ได้ผ่าน ผ่าน
จะเห่าจะหอนพูดจานะ
ไม่ได้ดูดูตอนช่วงที่ว่ามีสื่อมีอะไรออก
มโนนั่งเทียนไปเรื่อยเปื่อย
ข่าวเนาะ ก็มาเล่าย้อนหลังกันอีกทีหนึ่ง
อันนี้พูดถึงไอ้พวกมโนนะ
ประเด็นที่ว่ามี
อืม
มอเตอร์ไซค์
คนร้ายอ่ะ
นะครับคนแปลกหน้านะวิ่งเข้าไปนะครับ
ถ้าจะเป็นคนร้ายจริงอ่ะ ดูไม่ยากหรอก
ทั้งวิ่งไปวิ่งกลับนะครับ
มันจะไม่ให้ค่อยให้การกับตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่หรอก
อันนี้ก็ไม่ยังไม่มีใครพูดถึงนะยังไม่มีนะ
นะหรือไม่ก็มันจะหลบ
ฟังฟังมา
หลีกหลบหนีไปไหนมันก็ไม่ได้ไลฟ์สดให้พวกมึงดูหรอก
แอดพนันก็ยังไม่เคยพูดถึงนะ เรื่องที่ว่ามีมอเตอร์ไซค์ลึกลับ
เห่าหอนนะมันใช้สมองกันบ้างนะพูดถึงถ้าจะเข้ามานะ
หรือว่ามอเตอร์ไซค์แปลกหน้าวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านนะครับแล้วก็
มานั่งดูแต่ช่องผมยังไม่ดังยังไม่เด่นแค่นั้นเอง
เลยไปที่โรงเรียนกกตูมนะเอ้ยกกอกอะ
ถ้าเด่นจะดังเลยจะเล่าให้ฟังนะ
โรงเรียนนั้นอะ ก็เหมือนกับว่าโรงเรียนปิดหรือโรงเรียนร้างนี่จำไม่ได้แล้ว
เออ ไม่ใช่เขา ปรับปรุงห้องน้ำเขาเปลี่ยนชักโครกมึงก็ว่าเขาเอาเงินไปซ่อนไว้ใต้ชักโครกอีเวน
วิ่งหายเข้าไปแล้วก็ วิ่งกลับออกมา แล้วก็มีคน
<laughs> นี่พวกหานี่
บอกว่าเห็น
งง
ชายสองคนเนี้ย
เงินก็ไม่ไปฝังในถังขี้นะ
ใส่ เสื้อ แล้วก็ใส่อีโม่งไอ้โม่งเหมือนกันนะครับ
มันเป็นของสูง ใช้สมองนะพูดนะ นะจะมโนจะมาเห่าหอนอะไรนะใช้สมองคิดบ้าง
เข้าไป ผ่านไปในหมู่บ้านนะครับแล้วก็ผ่านไปที่โรงเรียนนะครับ
โจรผู้ร้ายนะไม่มีหรอก
โรงเรียนที่ผมจำไม่ได้แล้ว
ที่เขาจะวิ่งหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐนะ
ว่าโรงเรียน กก กกอกโรงเรียนเก่าหรือว่าโรงเรียนร้างหรือว่ายังไง
ใช้หัวแม่โป้งตีนนะ มโนพูดเห่าหอนไปเรื่อยเปื่อย
ก็สวัสดีทั้ง สี่
ไอ้สื่อขยะนี่ก็
สี่ล้านดวงใจ
ชอบ นะ ชอบจัง ทำข่าวด้วยการมีอคตินะครับ ดูช่องขยะก็รู้ๆว่าช่องไหนนะครับไม่ต้องพูดกันหรอก <laughs> เอฟ ซี ตัวจริงก็รู้ๆอยู่ใช่ไหม ว่าช่องขยะสื่อขยะนะมันเป็นช่องไหนใช่ไหม ไม่ต้องไป เอ่ยชื่อให้มันติดเสนียดหรอก ใช่ไหม สื่อขยะแบบนี้เนี่ย บอกตรงเลยโคตรเกลียดเลยอะ ผมไม่ชอบอะไรที่ว่าไม่ถูกต้องนะผมไม่ชอบนะครับ ชอบอะไรที่มันถูกต้องนะ ทำอะไรก็ให้มันโปร่งใส นะให้มันตรงไปตรงมาหน่อยไม่ใช่ ไปขอสัมภาษณ์เขาไอ้ห่าไปขอสัมภาษณ์ เพราะเขาให้ คำสัมภาษณ์หรือว่าให้ เรื่องที่ว่าตัวเองต้องการแล้วอะ พอให้สัมภาษณ์ไป ฉะไหนเวลามึงเอาไปตัดต่อออกข่าวออกสื่อช่องมึงอะ ทำไมมึงต้องบิดเบือนหรือว่า นะ สัมภาษณ์อีกอย่างมึงก็ไปออกอีกอย่างถามว่านี่แหละเรื่องที่มันแตกหักกันนะก็เพราะอย่างนี้แหละ แต่เพราะมึงไม่เที่ยงตรงนะมึงไม่มีจรรยาบรรณไงเนี่ย ฝากไปถึงไอ้สื่อช่องขยะด้วยนะ <laughs> ทำสื่อแม่ง นะเอาความอคติเอาความอาฆาตมาตร้ายเอามาเอาความ คาดแค้นนะครับ ไปทำข่าวเพื่อความสะใจของตัวเองนะครับ ทุกวันนี้นะโหมกระแสโหม กระสือจน ก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะความดีไง ว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำแต่มึงจะไปยัดเยียดอะไรให้เขาล่ะนะทุกสิ่งทุกอย่างสารพัดสารเพ ไอ้ห่าตอไม้แม่งลอยมาจากไหนมึงก็เอาไปเป็นประเด็นไปร้องเรียน ไม่ไม่เรียกควายแล้วเรียกอะไรวะเนี่ย ร้องเรียนเพื่อความสะใจเพื่อความ นะ อาฆาตอ่ะ จะว่าไปแล้วน่ะมันไม่ได้มีประเด็นอะไรเลย เป็นเพราะความแค้นนะประเด็นมาอยู่ที่นั่นนะไอ้อ้วกนั่นแหละตัวแรกตัวดีนั่นแหละ เขาไปช่วยหาอะไรช่วยเพิ่มคดีให้เขาเหรอ จริงนะ คนประเภทนี้ สร้างภาพล้วนๆน่ะนะติดตามดูมันน่ะไม่มีอะไรหรอกสร้างภาพทั้งนั้นแหละ ทีมงานพวกมันน่ะ เรื่อง เรื่องที่ไอ้อ้วกกับไอ้ช่องจังไรเนี่ยไอ้ช่องอำมหิตเนี่ย ไอ้ที่มันร่วมมือกันเพราะอะไรเพราะว่ามันทำงานร่วมกันมันหากินหาแดกด้วยกัน นั่นแหละ ไอ้อ้วกก็มีรายการอะไรอยู่นั่นแหละ รายการอะไรนะ จำชื่อรายการไม่ได้วันเสาร์อ่ะแต่ไม่ต้องไปดูแม่งหรอก มันก็พวกเดียวกันนั่นแหละไอ้พวกเนี้ย สามช่องเนี่ยพวกเดียวกัน ไอ้ช่อง ไทยพม่า <laughs> ไอ้ช่องไข่ไอ้ช่องไข่ติดกันนั่นน่ะ อ่ะเรียกไอ้ช่องช่องไข่ติดกันช่องอะไรก็รู้เนาะ ต้องบอกหรอกเนาะช่องไข่ติดกันนะ แล้วก็ไอ้ช่องไทยพม่า <laughs> ไอ้ช่องอำมหิต <laughs> พวกเดียวกันทั้งนั้นแหละ เวลามันไปเห็นไหมมันยกมันเป็นฝูงเป็นคอกเลย ไอ้แค่คนไม่สบายนะไอ้คนแบบว่าคิดมากหรือว่าจิตตกอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าเป็นผีเข้า ผีหาซาตานเข้า ไอ้ช่องนี้ก็ได้ทีนะเนี่ย จะให้ไอ้อ้วกเนี่ยไปดูดิ <laughs> สังเกตดูไหม ผมดูตั้งแต่นานแล้วแต่แต่ว่าเวลามันมีเรื่องมีเราเกี่ยวกับผีสางนางไม้เข้าคนเนี่ย ไอ้ช่องนี้ก็จะโหมกระแสเนี่ยให้ไอ้ตัวนี้แหละไปดู <laughs> ไปดู ไปรักษาไปรักษาอะไรทุบหลังตาบตาตาบ <laughs> จับบีบจับบีบกระหมับบีบหัวอีกโอ้ ไอ้คนมัน เครียดมันคิดมากใช่ไหม